สวัสดีครับวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง พอดี ได้ไปหยิบปฏิทินโหราศาสตร์ นะครับในปฏิทินนั้นนั่นก็มีกาลโยค ก็เลยนำเรื่องกาลโยคที่ ครูบาอาจารย์หรือท่านผู้รู้ได้เขียนเอาไว้ในปฏิทินโหรมาเล่าแบบชาวบ้าน คือเล่าภาษาชาวบ้านเล่าง่ายๆนะครับ เพื่อที่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนทำงานหรือเป็นคนที่ อยากจะเลือกสิ่งที่ดีๆหลักโหราศาสตร์เขาใช้คำว่ามงคล นะ วันมงคล ยามมงคล ราศีมงคลดิถีมงคลแล้วก็ฤกษ์มงคล ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับมันจะได้ เนื้อหาสาระแล้วก็ได้หยิบไปใช้ประโยชน์มันก็จะเกิดขึ้นกับพวกท่านหรือคนที่ อาจจะไม่ได้ มีปฏิทินทางโหราศาสตร์บางคนบางท่านก็มีทักษะเรื่องการใช้เครื่องมือก็สามารถเข้าไปใช้ได้ คำว่ามงคลนี้มันก็ ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็ทำแล้วก็อยากจะได้ เมื่อทำแล้วก็อยากจะได้ก็ต้องเลือกเวลา เลือกวันเลือกเวลาเลือกราศีเลือกค่ำแรมแล้วก็เลือกฤกษ์ คนธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่สามารถจะทำได้ครับบางครั้งก็ใช้ปฏิทิน บางครั้งก็ใช้คำแนะนำหรือขอคำแนะนำจากคนที่มีความรู้ด้านนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ ท่านสามารถจะหยิบมาใช้ได้เลยโดยที่ท่านมีปฏิทินอยู่ในมือหรือมีปฏิทินประจำบ้านหรือมี เน็ตมีโทรศัพท์นี่สามารถจะหยิบไปใช้เลยแต่ท่านก็ต้องรู้ความหมาย คือพูดภาษาตลาดก็คือรู้จักเลือก ผมขออนุญาตเข้าเลยนะครับคำว่ากาลโยคมันก็มีสองคำกาละก็คือเรื่องเวลา โยกตัวนี้ก็หมายถึงว่าสิ่งที่วันที่เดือนที่เวลาที่ดี หรือเวลาที่ร้าย ฉะนั้นกาลโยคปี66เขาก็นับ1ที่16เมษายน2566ไปถึง16เมษายน2567พูดภาษาตลาดก็คือสงกรานต์ ชนสงกรานต์ ยึดเอาปีใหม่ไทยนั่นแหละครับ กาลโยคก็คือการกำหนด การดี การร้าย เพื่อประโยชน์ในการเลือกเวลา กาละก็คือเวลาโยกตัวนี้ก็คือการประกอบการ การประกอบการนั้นก็คือวิธีทำสมมติว่าผมเป็นเจ้าภาพในการบวชนาค ผมก็เป็นเจ้าการในเรื่องของการบวชนาคบวชลูก สมมุตินะครับ ผมเป็นเจ้าการในการวางเสาเอกแสดงว่าตัวผมเองเป็นเจ้าของบ้านอยากให้ผู้รู้มาวางเสาเอกที่บ้านให้ ผมเป็นเจ้าการในเรื่องของการออกรถ รถผมราคาค่อนข้างจะแพงแล้วก็อยากให้ รถนี้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวให้มีความสุข ผมอยากให้ลูกสาวกับลูกชายผมแต่งงานแล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ แล้วก็ผมอยากให้ลูกผมเกิดในฤกษ์ที่ดีวันที่ดีที่เหมาะสมเพื่อจะให้ชีวิตเขามีความสุขหรือความอะไรครับสำเร็จในอนาคต ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการมงคลบางคนก็ เอาการมงคลนี้ไปประกอบเรื่อง เครื่องรางของขลังบางคนบางท่านก็นำพระพุทธรูปเข้าบ้าน บางคนบางท่านก็สร้างศาลพระภูมิเพื่อ เป็นที่สักการะหรือยึดเหนี่ยวของบ้านทั้งหมดนี้คือการมงคล จากนั้นเรามาตีความเรื่องศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการมงคลหรือการโยกนะครับ อันดับแรกเรามาดูเรื่องความหมายของธงชัยธงชัยนี้ผลดีความดีชัยชนะเวลาที่ประกอบด้วยโชคนะ อธิบดีก็คือวันที่เป็นใหญ่ วันที่มีอำนาจหรือ เป็นวันที่ต้องควบคุมดูแลหรือกำกับดูแลให้กิจกรรมใหญ่ๆหรืองานใหญ่ๆที่ท่านทำนั้น อยู่ในกรอบแล้วก็ประสบความสำเร็จ วันอุบาทเขาใช้คำว่าภาษาดีมากเขาใช้คำว่าบ่วงกรรมหรือวันที่มีอุปสรรค วันที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะ มันก็หนีไม่พ้นนะครับความสำเร็จกับความไม่สำเร็จมันก็ต้องตีคู่กันไปนะครับ โลกาวินาศเป็นวันของความวุ่นวายและสัมปรสารและก็ระเหเล่ร่อน ส่วนดิถีนั้นก็เป็นเรื่องของสุริยคติกับจันทรคติ ถ้าเป็นสุริยคติเขาก็มองไปที่เดือน29วันบ้าง30วันบ้าง31วันบ้างเขาเรียกว่าสุริยคติ แต่ในทาง ปักหรือกาลปักหรือ จันทรคติก็แบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงละ15วันแรก ข้างขึ้นต่อไปก็15วันหลังก็เป็นข้างแรมจากนั้นในปฏิทินโหรท่านจะไม่ได้พูดแบบนี้ท่านใช้คำว่า ดิถีที่23ดิถีที่29ดิถีที่22ดิถีที่15 15นี้ไม่เท่าไหร่ จะเป็นแรมหรือค่ำก็ได้ แต่ว่ามันจะงงเรื่องดิถี23ดิถี29ดิถีที่22ดิถี23เป็นธงชัยดิถี29เป็นอธิบดีดิถี22เป็นอุบาทดิถีที่15เป็นโลกาวินาศคือตรงไหนค่ำแรมท่านบอกว่าให้ตั้งไว้ ตั้ง23ลบด้วย15ออกมาจะกลายเป็นแรมเป็นต้นนะครับตอนนี้ก็ เข้านะครับเข้าเรื่อง ประการแรกถ้าเป็นวันธงชัยก็คือวันเสาร์นะ ถ้าเป็นวันอธิบดีก็เป็นวันพุธ คำถามก็คือ วันพุธกับวันเสาร์เนี่ยหนึ่งมันเป็นวันทำการใช่ไหมครับ ก็คือวันพุธ สอง วันไม่ทำการหรือวันหยุดก็ต้องเป็นวันเสาร์แต่วันเสาร์ เป็น ธงชัยวันพุธเป็นอธิบดีใน7วันนี้ก็จะมีวันหนึ่งที่ควรระวังก็คือวันศุกร์ตามกาลโยค มันก็มีคำถามว่าวันศุกร์เนี่ยผมไม่ทำอะไรเลยได้ไหม <laughs> เพราะว่าเป็นวันอุบาทและโลกาวินาศชีวิตมันต้องดำเนินไป คำว่ามงคลก็คือเราเลือกใช้ในสิ่งที่สำคัญ ถ้าท่านจะบวชลูกบวชนาคไปปรึกษาผู้รู้ วันพุธได้ไหมวันเสาร์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็วันปลอดแต่เอาเวลาหรือยามไปใช้ นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของยามสรุปแล้วว่าพุธได้อธิบดีเสาร์ได้ธงชัย นับหนึ่งที่16เมษายน66ถึง16เมษายน67วันที่ควรเว้นก็คือวันศุกร์อุบาทและโลกาวินาศตอนนี้มาเรื่องของเวลา เขาเรียกว่ายาม ในยามอัตการมันก็จะมี8ลวิชีโวสสิสุกโลปุโมโสโร นะก็คือ ยามหนึ่งก็จะมีประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ว่าในหลักกาลโยคของปี66นี้ก็เป็นยามที่5อธิบดี แล้วก็ยามธงชัยเป็นอะไรครับเป็น5เหมือนกันสรุปแล้วว่าเวลาที่เหมาะก็คือเวลา ของยามที่5เวลาที่ควรเว้นก็คืออุบาทเวลาที่4และก็โลกาวินาศเวลาที่1มันก็มีคำถามว่าผมจะทราบได้ยังไงก็ต้องมาเปิดปฏิทิน เวลาที่เป็นอธิบดีและธงชัยเขาใช้คำว่ายามที่5ยามที่5ก็นับ1ที่ 12 นาฬิกา 1 นาทีไปถึง 13 นาฬิกา 30คือหลังเที่ยง1นาทีก็เป็นวันเป็นยามเป็นเวลาที่เป็นธงชัยและอธิบดีเพราะ ในปฏิทินโหรนั้นใช้ระบุว่ายามที่5เป็นธงชัยและก็ยามที่5เป็นอธิบดีก็ ไปดู หลักของยามเขาเรียกว่ายามอัตการยามกลางวัน ในภาคกลางวันก็ 12 นาฬิกา 1 นาทีไปถึง 13 นาฬิกาทั้งวันพุธและก็วันเสาร์ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์อังคาร อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสล่ะ อาทิตย์ จันทร์อังคารพฤหัสเป็นวันปลอด เพราะว่าปีนี้สิ่งที่ควรระวังก็คือวันศุกร์เป็นทั้งอุบาทและโลกาวินาศ ฉะนั้นอาทิตย์ จันทร์ อังคารพฤหัส เป็นวันปลอดท่านก็เอาเวลา 12:30 12 นาฬิกา 1 นาทีไปถึง 13:30 เป็นเวลาของ อธิบดีและธงชัยภาคกลางวันภาคกลางคืนล่ะ ภาคกลางคืนก็เหมือนกันภาคกลางคืนก็ 24:01 นไปถึง 01:30 นอันนี้เป็น ภาคกลางคืนก็คือภาคกลางวันมี8ยามภาคกลางคืนมี8ยาม8ยามแรกของภาคกลางวันใช้ 12:30 ถึง 13:30 ก็ 12:01 นถึง 13:30 ก็ชั่วโมงครึ่ง 12:01 นถึง 13:30 นก็ชั่วโมงครึ่ง ได้ทั้งวัน พุธวันเสาร์ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสบดี แต่ถ้าท่านเอายามนี้ไปใช้ในวันศุกร์ล่ะมันก็ได้แต่ว่าวันศุกร์ เป็นอุบาทโลกาวินาศ เป็นอุบาทโลกาวินาศอุบาทคืออะไรท่านก็ไปเปิดดูอุบาทอุบาทแปลว่า บ่วงกรรมอุปสรรค ทำการไม่ขึ้นในเมื่อวันเขาห้าม เวลาที่ท่านเอาไปใช้มันก็ได้แค่ยามคุณภาพก็ลดลง แต่ถ้าท่านเอาไปใช้ในวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสบดีวันปลอด ไม่ได้วันธงชัยและอธิบดีเป็นวันปลอดมันเลือกไม่ได้ ก็ต้องใช้ยามคือเวลา 12:30 ถึง 13:30 12:01 นขอโทษ 12:01 นถึง 13:30 ภาคกลางคืนก็ 24:01 นถึง 01:30 นอันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องวันและก็เรื่องยามสรุปแล้วว่าวันศุกร์ควรเว้น ยามที่เป็นอุบาทและยามโลกาวินาศท่านก็ระบุเอาไว้อันนี้ มันอยู่ใกล้ตัวมากท่านก็ไปพิจารณาดูก็คือยามที่4 10:31 ไปถึง 12เป็นยามอุบาทนะครับไม่ควรจะใช้สิ่งที่เป็นมงคล ซึ่งท่านก็เลือกใช้เวลาได้ในตารางเวลาในการปฏิบัติงานหรือทำหน้าที่นะครับฉะนั้นถ้าท่านใช้11ถ้าท่านใช้13 11ถึง12ก็ ถือว่าท่านเป็นยามอุบาทเวลาที่ไม่เหมาะใช่ไหมยาม1 6 นาฬิกาถึง 7:30 นมันก็ไม่เหมาะ ฉะนั้นภาคกลางวันก็จะมียามอุบาทก็คือ6 นาฬิกา 7:30 น เป็นโลกาวินาศถ้าอุบาทก็ 10:31 นถึง 12 ท่านภาคกลางคืนล่ะ ภาคกลางคืนนี้ก็หมิ่นเหม่มากครับโดยเฉพาะยาม4 22:31 นถึง 24 นาฬิกา แล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่ง คนกำลังทานข้าวภาคเย็นนี้นะครับจะทำอะไรที่เป็นมงคลท่านก็ให้เว้นไว้ก่อนยามเมื่อคืนที่เป็นอุบาทและโลกาวินาศอุบาทก็ 22:31 ถึง 24 โลกาวินาศก็ 18:01 นไปถึง 19ฉะนั้นอันนี้ก็สามารถหยิบ ประโยชน์ไปใช้ ต่อมาก็เป็นราศี ผมว่าจะไม่ลงลึกนะครับแต่ว่าถ้าลงลึกแล้วมันก็จะใช้เวลานานก็เอาเป็นว่าราศีกัน ราศีกันนี้ได้ทั้งอธิบดีและธงชัยมันก็มี สิ่งที่ห่วงอยู่ก็บางคนก็ไปตั้งหนึ่งที่ราศีเมษ7มาที่ราศีตุล12ที่มีนจริงๆแล้วในหลักโหราศาสตร์เขานับหนึ่งที่ราศีพฤษภพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเป็นราศีที่5ได้ทั้งอธิบดีและธงชัย ถ้าเรามองลึกลงไปแล้วมันก็จะมีเรื่องขององศา องศาก็คือองศาดาว องศาดาวก็คือองศาพระอาทิตย์ ถ้าเกิดราศีกันนี้เป็นราศีธงชัยและอธิบดีถ้าเกิด1ถึง10นะครับก็จะเป็นบุคคลที่อุตรผลคุณีโจโลแล้วก็มีพิษนาคติด ปัญหาเรื่องสุขภาพ มันก็จะมีคำถามว่าคนที่ อยากจะทราบเรื่องพิษนาคพิษครุฑอะไรต่างๆเนี่ย มันคืออะไร พิษนาคก็คือน้ำในตัว กินยาผิดลมพิษไอหืดหอบ ความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็น้ำเหลืองนะฉะนั้นถ้า1ถึง10 องศาของราศีกันนี้ก็ อะไรครับ ราศีกันนี้ก็มันเป็นเรื่อง ของความแข็งแรงหรือความอดทนหรือเป็นนักรบเพราะว่าดาวประจำเรื่องของดาวอังคารดาวประจำเรื่องของโจโลโลกก็คือดาวอังคารเขาใช้คำว่าอัศวิน ฉะนั้นอัศวินที่เกิดในจังหวะ1ถึง10 องศานี่ก็มีพิษครุฑติด แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็21 11 องศาถึง20อันนี้มีความมั่นคงหรือเจริญด้วยมือเขาเรียกว่าหัสตะภูมิปาโล เป็นคนหัวดีคิดดีมีดาวพุธเป็นเจ้าฤกษ์นะครับแล้วก็มีความสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยมือของตนเองนะครับ ส่วน 21 องศาถึง 30 องศาในราศีกันก็จะเป็นกิตตาเทสาตรีไปได้ดีต่างบ้านต่างเมืองหรือต่างประเทศ เรื่องนี้เขาวางเป็นฤกษ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ หรือการออกไปข้างนอกจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือไปเจริญเติบโตอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ฉะนั้นเกิดราศีกัน1ถึง10นี่ก็เป็นคนที่มี อะไรครับเข้มข้นดุดันเด็ดขาดแต่ว่าจะมี พิษครุฑติดพิษครุฑก็คือ ขอโทษมีพิษนาค <laughs> มีพิษนาคก็คือระวังเรื่องความดันโลหิตระวังเรื่องสมองเสื่อม วัฒนาก็ให้มาอย่างนี้1ถึง10วัฒนาที่21ถึง20ก็เป็นภูมิปโล วัฒนาที่ให้มา21ถึง30ก็เป็นเทสาตรีคุณสมบัติก็จะต่างกันที่เป็นราศีธงชัยและอธิบดีเกิดภายใต้จโลเลิกนี่ก็จะดุเด็ดเผ็ดมันหรือเป็นลักษณะของร่างกายเข้มข้นแข็งแรงเป็นคนที่ คือมีวิธีการในการ ใช้ความสามารถนั่นเองที่มีอยู่นะคือไม่เยินเยอะ ตรงมาตรงไป แล้วก็เรื่องนี้ก็จะใช้กับเรื่องของอะไรที่เร่งด่วน อะไรที่จะต้องทำให้เด็ดขาด โดยมากก็จะเป็นเรื่องของ สายงานที่เป็นสายงานการปกครองการจู่โจมการทำอะไรที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่เขาเรียกราศีกันที่เป็นอะไรครับเป็นราศีที่ว่าด้วย อธิบดีและธงชัยคร่าวๆราศีที่เป็นอุบาทก็จะเป็นราศีสิงห์10 องศาแรกก็จะเป็นมาคะทลิทโล เป็นราศีของนักธุรกิจเพราะว่าทลิทโลนี้เป็นเรื่องของการต่อรอง นะครับต่อรองคือหมายความว่าใครเกิดภายใต้ ฤกษ์นี้ก็เป็นฤกษ์ขอก็คือขอต่อรองขอลดราคาขอลดจำนวนขออะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของเทคนิคการต่อรองนะครับ11 ถึง 20 นี้ก็จะเป็นฤกษ์ของเศรษฐีแต่ติดพิษอะไรพิษครุฑ พิษครุฑคืออะไรพิษครุฑนี้ก็จะเป็นว่าด้วย โรคที่เกี่ยวกับความสูงหรือ ตกจากที่สูงตกต้นไม้นะครับ ตกจากตึกหรือของที่อยู่สูงสูงอ่ะ ของที่ อะไรที่อยู่สูงสูงหล่นลงมาทับ ตกจากต้นไม้ ก็มีท่านหนึ่งที่เดินทางไปต่างประเทศเคยมานั่งคุยกับผมว่า จะไปต่างประเทศแล้วก็มีคนพูดว่าระวังอุบัติเหตุ จากเครื่องบินตกแต่ว่ามาเช็คดวงแล้ว มาคุยกันเรื่องรายละเอียดแล้ว ในวาสนาแล้ววันนั้นวันเดินทางนั้นมีพระจันทร์คุ้มครองคือพระจันทร์ไปเกาะในตำแหน่งที่ดี ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ท่านก็ไปแล้วกลับมาไม่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของเครื่องบิน นะครับต่อมาก็คือ11ถึง11 องศาถึง20 องศาเป็นราศีสิงห์เป็นฤกษ์อุบาท แล้วก็21ถึง30เป็นฤกษ์ขาดมาทโนโลกมาทโนฤกษ์ คาบเกี่ยวกับโจโลฤกษ์ฉะนั้นราศีสิงห์ก็เป็นราศีของ ปีนี้นะครับ66นี้เป็นฤกษ์ของ อุบาทอุบาทนี่ก็คือ มาดูความหมายของอุบาท ก็คือว่าด้วยเรื่องบ่วงกรรมว่าด้วยเรื่องอุปสรรคว่าด้วยเรื่องการทำการ ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ส่วนราศีที่เป็นโลกวินาศนั้นก็จะเป็นราศีมังกรราศีมังกรก็จะมีอยู่3ฤกษ์มีโจโลฤกษ์ภูมิบโลฤกษ์เทสาตรีฤกษ์1 ถึง 10เป็นโจโลก็แสดงว่าทำอะไรต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มี ลักษณะความเป็นอัศวินคือตรงมาตรงไปนะครับ สลาวนะภูมิปโลนี่ก็ว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงเรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้ แล้วก็ฤกษ์ภูมิปโลนี้ ฤกษ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของทางการก็คือรับราชการนะครับ ส่วนเทสาตรีนี้ก็คือเป็นฤกษ์ที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนี่ก็คือ ว่าด้วยอะไรครับ ว่าด้วยเรื่อง ราศีที่5คือราศีกันเป็นธงชัยราศีที่5เป็นอธิบดีก็กันอยู่ดีแหละ ราศีที่เป็นอุบาทและโลกาวินาศก็คือราศีสิงห์กับราศีมังกร ตอนนี้เรามาขึ้นดิถี ดิถีนี่ถ้าตามหลักสุริยคติก็นับไป30วันแทบเป็นจันทรคติก็นับไป15 15บวกกันได้30ฉะนั้นในปฏิทินโหรท่านใช้คำว่าดิถีที่23เป็นธงชัยก็ลบด้วย15นะครับ ลบด้วย15ก็จะเหลือ8 8นี้ผลของแรม8ค่ำเป็นดิถีหรือค่ำโดยเฉพาะแรม8ค่ำเนี่ยนะครับเป็นดิถีที่เป็นธงชัย ท่านก็อธิบายเพิ่มเติมว่าดิถีหรือค่ำแรม8ค่ำในกาลโยคปี66ถึง67สงกรานต์ชนสงกรานต์นี่ก็ผลของการใช้แรม8ค่ำผลดีในด้าน การอะไรครับเรื่องทรัพย์สิน การค้าและการมงคลทรัพย์สินนี่ก็การลงทุนการประกอบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ รายได้การเงินการค้าหรือการทำธุรกิจสิ่งที่เราจะต้องทำได้เลยก็คือสมุดธนาคารหรือการฝากธนาคารหรือการเปิดบัญชีหรือการระดมทุนเพื่อทำอะไรบางอย่างที่เป็นเชิงการค้ายึด แรม8ค่ำเพราะเป็นดิถีธงชัย ดิถีที่เป็นอธิบดีก็ในปฏิทินโหรท่านใช้คำว่า29ตั้งด้วย29ลบด้วย15นะครับก็ออกมาเป็นแรม14ค่ำเป็น ดิถีอธิบดีอันนี้เน้นไปที่การควบคุมการควบคุมก็จะใช้กับการสมัคร รับงานสมัครรับคนงาน กิจกรรมขนส่งที่กับอะไรต่างๆที่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆทำยังไงถึงจะควบคุมเครื่องมือควบคุมคน ควบคุมเรื่อง ต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าในแผนกในกิจกรรมในเรื่องนั้นๆฉะนั้น แรม8ค่ำผลดีเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินเรื่องการลงทุน แรม14ค่ำผลดีของการควบคุมดูแล ตอนนี้มาดูอุบาทอุบาทนี้ท่านใช้คำว่า ดิถีที่22ตั้งด้วย22ลบด้วย15เป็นแรม7ค่ำเป็นดิถีของบ่วงกรรมเป็นดิถีของอุปสรรคเป็นดิถีที่ไม่เป็นมงคลเป็นดิถีที่ไม่ก้าวหน้าถ้าเว้นได้ก็ควรจะเว้น ดิถีที่เป็นโลกาวินาศโลกาวินาศก็คือความวุ่นวายความระส่ำระสายระเหเร่ร่อนก็ขึ้น15ค่ำดิถีนี้ท่านบอกว่าในกาลโยคปี66ถึง67ไม่ควรจะใช้ก็คือให้ผลร้ายสูญเสียล้มละลาย แล้วก็นำไปสู่อะไรครับไม่ก้าวหน้า อันนี้ก็คือเรื่องของ ดิถี ตอนนี้เลิก สองเลิกที่2เป็นเลิกของธงชัย เลิกที่11เป็นเลิกอธิบดีเลิกที่1เป็นเลิกอุบาท เลิก21เป็นเลิกโลกาวินาศเลิกใหญ่มี9เลิกย่อยมี27ฉะนั้นเรามาดูเลิกที่2ครับ ใน ฤกษ์ที่สองนั้นท่านก็ระบุเอาไว้ ว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะเว้น ฤกษ์ที่สองนี่มีอะไร ฤกษ์ที่สองเป็นภารณีมหัทธโนในราศีเมษเป็นฤกษ์อะไรครับเป็นฤกษ์ของ ธงชัย แต่ถามว่าราศีเมษอยู่ในข่ายของ อธิบดี ธงชัยอุบาทโลกาวินาศไหม ก็มีแค่ราศี สิงห์กับราศีมังกรใน12ราศี นะครับ ฉะนั้นราศีที่เหลือก็เป็นราศีที่ปลอดเมษก็เป็นราศีหนึ่งอยู่ในราศีที่ปลอดในเมื่อฤกษ์ที่สองเป็นฤกษ์ของ อธิบดี นะครับก็คือภารณีมัทธนูในราศีเมษถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะใช้ ฤกษ์ที่11ปุรผลคุณีมัทธนูเหมือนกันแต่ไปอยู่ในราศีสิงห์ราศีสิงห์ในกาลโยคปีนี้ท่านใช้คำว่าราศีที่4พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาราศีที่4เป็นราศีที่ เป็นอุบาท แต่ว่าฤกษ์นะครับ ฤกษ์ที่11ไปอยู่ราศีสิงห์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ เพราะว่าในหลักของโหราศาสตร์นั้นการวาง นะครับในกรณีที่เจ้าการมาขอไม่มีเวลาที่ต้องเลือก คือหมายความว่าดิฉันจะออกรถอ่ะ อีก2วันเนี่ยแต่ไปเปิดปฏิทินดูมันเป็นอะไรครับ เป็นห้ามทำการมงคลแต่ว่ายังไงก็ต้องออกเพราะว่า เขาคุยกับเซลล์เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องออกรถวิธีการลักษณะเช่นนี้วางฤกษ์แล้วอะไรแล้วนะครับว่า มันมีความปลอดภัยสิ่งที่จะยืนยันได้ในกรณีที่เป็นพิษนาคพิษครุฑหรือไม่เป็นมงคลนี่ก็ หานวางปุเขาเรียกนวางปุเอกแต่ว่าท่านก็บอกว่ามันเป็นฤกษ์ที่ไม่บริสุทธิ์ มันเป็นฤกษ์ที่ไม่บริสุทธิ์แต่ว่าเจ้าการเขามาขอเขาอยากได้ถ้าจะปฏิเสธไปอะไรไปนี่ก็เรื่องที่ตามมาคือมันกินใจกันเพราะเขาตั้งความหวังไว้ที่เราว่าให้เราช่วย แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันไม่มีเวลาในปฏิทินโหรหรือในคู่มือการหาดวงฤกษ์นะที่จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยนั้นมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่คุณมาขอผมฉะนั้นผมก็จะใช้แนววางปูเอก ซึ่งเป็นหลักของโหราศาสตร์ที่ท่านผูกเอาไว้ คุณจะรับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็เอาสิ่งที่คุณคิดก็แล้วกันถ้าคุณรับได้หรือทำได้คุณก็ รับไปพิจารณาแต่ว่าก็วางตามหลักของศาสตร์ว่า ปลอดภัยเพราะว่านวางปุเอกก็คือปลอดภัยแต่ก็ในความปลอดภัยมันก็จะมีอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในก็ไปอธิบายให้ฟังรับได้รับไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นนี่ฤกษ์ที่11อุตรผลคุณีมัทธโนเนกฤกษ์เนี่ย ได้ฤกษ์ที่เป็น อธิบดี นะครับแต่ว่าจะเสียเรื่องของอะไรครับเรื่องของราศีเพราะเป็นราศีของ อุบาท นี่ก็คือฤกษ์1กับฤกษ์2ฤกษ์1ฤกษ์2อยู่ในราศีเมษเป็นมหัทธโนฤกษ์ฤกษ์2 10ฤกษ์ที่11นะฤกษ์ที่11ก็อยู่ในราศีสิงห์เป็นมหัทธโนเหมือนกันก็ โดยเฉพาะ ฤกษ์ที่11เนี่ยมันมีพิษครุฑเข้าไปพ่วงด้วยเพราะว่าในจังหวะของ20องศาถัดมาเป็นพิษครุฑนะ ก็สุขภาพ ถ้าเป็นรถก็คือระวังไฟระวังเรื่องของหล่นของ อะไรต่างๆที่อยู่ที่สูงหล่นลงมาทับแต่ถ้าวางนะวางป่วยก็มีความเป็นไปได้เรื่องความอยู่รอดปลอดภัยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนที่วางฤกษ์ด้วย ขึ้นอยู่กับ เจ้าการที่มานั่งพูดคุยเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องของเวลานะครับ ฤกษ์ที่เป็นอุบาทและโลกาวินาศก็จะเป็นฤกษ์ที่1ก็คือ10องศาแรกพิษครุฑอัศวินีทลิโท ราศีเมษ ราศีเนี้ยปลอดแต่ว่ามันมีพิษครุฑแล้วก็ มีเรื่องของอะไรครับมีเรื่องของการต่อรองเข้ามาด้วยถ้าเว้นได้ก็ต้องเว้น นะครับเพราะว่า เป็นราศีของอุบาทเขาเป็นฤกษ์ของอุบาทถูกฤกษ์โลกาวินาศฤกษ์ที่21โจโลฤกษ์ในมังกร มังกรก็จะอยู่ในข่ายของอะไรครับราศีที่เป็นโลกาวินาศ แล้วก็เป็นโจโลฤกษ์อันนี้ไม่ควร ฤกษ์หนึ่ง ห้าม เพราะเป็น ฤกษ์ของอุบาทฤกษ์ที่21ห้ามเป็นโลกาวินาศ ฤกษ์ที่2เป็น ธงชัย ราศีเมษราศีที่ปลอดเป็นมหัทธนะเรื่องมหัทธโนฤกษ์พ่อค้าเรื่องความมั่งคั่ง ส่วนราศีที่11นี้ไปขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าการแล้วก็ เรื่องของผู้ใหญ่ที่ท่านออกฤกษ์ให้เพราะว่า บุรพลคุนีมหัทธโนเป็นฤกษ์ที่เป็นอธิบดีจริงแต่ว่าไปอยู่ในราศีที่เป็นอะไรครับ ราศีที่เป็นอุบาทดังนั้นก็พิจารณาเป็นเรื่องๆไปอันนี้ก็คือนำกาลโยคมาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ท่านสามารถจะหยิบไปใช้ได้ โดยเฉพาะวันศุกร์และเวลาที่ไม่เหมาะสม ที่ผมได้เรียนออกมาวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็ให้ความรู้เชิงการหยิบเวลาที่เหมาะสม วันที่เหมาะสม วันที่เป็นมงคลวันที่ห้ามยามที่เป็นมงคลยามที่ห้ามราศีที่เป็นมงคลราศีที่ห้ามดิถีที่เป็นมงคลดิถีที่ห้ามฤกษ์ที่เป็นมงคลและก็ฤกษ์ที่ห้าม ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแต่นี้ก็คือนำหลักการมาพูดคุยเรื่องกาลโยควันนี้ก็ผูกดาวตามเดือนก็ไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ